ครับพบพฤติกรรมใหม่ของหอยเชอรี่สีทองที่เลี้ยงไว้ในกระบะเทปูนนี่นะเป็นกระบะเทปูน ที่ผสมปูนฮะขนาดใหญ่เนี่ยนะ ก็ สองกระบะด้วยกันก็200ตัวกระบะละ100ตัว นะคือจริงๆก็100กว่าตัวนะแต่ว่า พอเริ่มโตมาเนี่ย ก็พบว่าน้ำนี่จะเสียเร็วนะ คือจะดำเร็ว ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากที่ น้ำจากผักจากอะไรด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็น มูลว่าขี้ของหอยเชอรี่เนี่ยนะฮะ ถ่ายขี้ก็ลงไปลงในน้ำอาจจะน้ำเสียเร็วนะ ก็วัน 2-3 วันก็เปลี่ยนทีผมก็เลย ตัดสินใจเมื่อวานนี้ไปซื้อ ออกซิเจนมานะ เนี่ยนะ ใส่ออกซิเจนมากะว่าน้ำอาจจะ เสียช้าหน่อยนะเสีย แต่ปรากฏว่าใส่เมื่อคืน นะ วันนี้ เดินมาบนพื้น นะเนี่ย นี่นะ เนี่ย เจอหอยเชอรี่สีทองหนีออกจาก ที่เลี้ยงไว้นะหลายตัวนะอันนี้ก็ตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ อีก2ตัวนะ เสมือนหนึ่งว่า เตรียมที่จะหนีนะเกาะแล้วนะ เนี่ยนะ มันเกาะไว้ ขอบ เกาะเสร็จออกมามันก็จะปีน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 พอมาถึงนี่มันก็ตกล่วงไปนู่นแล้วก็มันก็หลุดคลานไปเรื่อยของมันนะเนี่ย นี่ก็เกาะตัวแน่นเนี่ยนะเนี่ย ที่สันนิษฐานอยู่2อย่างนะหนึ่ง ที่มันหนีไป เพราะว่า น้ำ เสียบ่อยหรือไม่อย่างไรแต่ว่ามันก็เป็นบ่อยแต่ไม่เคยเห็นหอยหนีนะ อีกอันหนึ่งที่น่าสงสัยนะฮะน่าสงสัยถ้าเกิดใครรู้ใครมีประสบการณ์ ก็ช่วยเล่ากันฟังหน่อยก็ดีนะฮะ อาจเกิดมาจาก ออกซิเจนหรือไม่ นะฮะพอใส่ออกซิเจนขึ้นมา น้ำมันหมุนหมุนไหวหมุนขึ้นมาหอยอาจจะคิดว่า เกิดมรสุมเกิดน้ำไหลขึ้นมาอยู่ไม่ปลอดภัยแล้วก็หนีออกไปหรือไม่อย่างไรนะแต่ว่าที่เจอชัดเจนว่าหลังจากที่ใส่ออกซิเจน เข้ามาในนี้นะเราก็ต้องการจะให้น้ำสะอาดให้หอยอยู่ได้สบายๆแต่ปรากฏว่าหอยหนีออกไปหลายตัวเมื่อคืนนะ ถ้าเกิดใครมีประสบการณ์ก็แลกเปลี่ยนความคิดได้นะฮะ ฝากด้วยนะครับ